สวัสดีครับทุกท่านครับ เบื้องหลังฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้คู่ชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝรั่งเศสกับอิตาลีปารีสแซงต์แชร์กแมงกับอินเตอร์ที่มิวนิก ประเทศเยอรมนีครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง รวม สอง นัด สามหนึ่ง เหมือนกันทั้ง สอง เกม เปแอสเชคือทีมที่ดีกว่า ก็ สมควรแล้วที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับ อินเตอร์ นี่คือครั้งที่ สอง ที่เปแอสเชได้เข้าชิงนะครับคุณผู้ชมได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นครับ ต่อจากโทมัสทูเคิลถ้าจำกันได้ ในครั้งที่แพ้บาเยิร์นมิวนิกของฮันซี่ฟลิก แต่ครั้งนี้เจอกับซิโมเน่อินซากิลุยส์เอนริเก้เคยเป็นแชมป์รายการนี้กับ บาร์เซโลนามาแล้ว ก็ต้องดูประสบการณ์จะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามเบื้องหลังกันในคู่นี้ครับ รวมทั้ง preview บิลเบากับแมนยูไนเต็ดเป็นข่าวดีของแฟนผีนะครับ สภาพทีมของบิลเบานั้นไม่ค่อยพร้อม บวกกับสกอร์ที่นำอยู่ สามศูนย์ เดี๋ยวมาว่ากันตรงนั้น และคุณผู้ชมที่โชคดีจะเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบ เด็กหงส์ที่จะได้ร่วมฉลองแชมป์ลิเวอร์พูล ที่เบียร์ริพับลิก ชิดลมนะครับ ลงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ชิดลม เดินลงมา ห้าสิบ เมตร จะเห็นร้านเบียร์ริพับลิกอยู่ติดถนนพระรามหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมใกล้นะครับสำหรับการเดินทางที่ค่อนข้างสะดวกสบาย ผมสุ่มมา สิบ คนนะครับ เรียบร้อยแล้ว ผม mention นะครับในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวก็จะมีชื่อขึ้นให้นะครับเป็น at นะครับของแต่ละท่าน กติกาง่ายๆ คือท่านไปแสดงตัวในเพจ Jackie inbox เพจ Jackie ชื่อและนามสกุลนะครับ ของท่านนะ จากที่ mention ไปนะครับอืมผมจะ mention ว่าเนี่ยผม at นายนู่นนายนี่ว่ากันไป ขอแจ้งชื่อและนามสกุลนะครับอืมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ ส่งรายชื่อแล้วท่านก็จะ ได้สิทธิ์ไปร่วมลุ้น ฉลองแชมป์กับลิเวอร์พูล ที่เบียร์ริพับลิกแบบ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแถมจะได้ของรางวัลกลับบ้านนะครับอ่ะมาว่ากันที่เบื้องหลังของคู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงและอาร์เซนอลเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็จัดกันได้ ตามความสมบูรณ์ของทีมนะครับ อย่างเปเชเจ้าถิ่นเนี่ยเดมเบเล่ ไม่สมบูรณ์ก็มีชื่อสำรอง เพราะฉะนั้นหลุยส์เอนริเก้ก็ยังคงใช้รูปแบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับ ดอนนารุมมา มากินยอส กับปาโช เป็นคู่เซนเตอร์แบ็ก ฮาคิมี่กับนูโน่เมนเดส ฟูลแบ็กมิดฟิลด์สามประสานที่ลงตัวมากๆ ชาวเนเวส วิตินยาและฟาเบียนลูอิส ข้างหน้าใช้บาโกล่าดูเอ แล้วก็คารัตเคเลียหรือว่าควิชานั่นเอง ส่วนอาร์เซนอลได้ปาเตกลับมา ได้ยูเลียนทิมเบอร์กลับมานะครับเหมือนเดิมซาลิบาคิวิออลิวิสเกลลี่ ลายาโอเดกาดปาเตไลส์ซาก้าและนัดนี้ false nine เป็นเมริโนและกาเบรียลมาติเนลลี่ คำถามคือว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนังม้วนเดิมเหมือนเกมแรก ปารีสแซงต์แชร์กแมงของหลุยส์เอนริเก้ชนะมาก่อนลูกหนึ่งเพราะนั้น game plan ของนัดนี้ เล่นแค่แดนสองเขาไม่ขึ้นไปข้างบน ประกอบกับอาร์เซนอลเปิดฉากมาสิบนาทีแรกนี่ press ตั้งแต่แดนบนเลย press หนักดุดันแล้วทำได้ค่อนข้างดีก็ต้องยอมรับนะอาร์เซนอลทำได้ดีแล้วมีโอกาสได้ลุ้นประตูไม่ว่าจะเป็นเดแคลไลซ์มง นะครับจังหวะลูกทุ่มไกลเตะมุมทุ่มไกลลูก set piece เน้นมากโทมัสปาเตเป็นคนทุ่มทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา ครั้งแรกนี่ทุ่มไปแล้วบอลตกใส่เท้ามาร์ติเนลลี่ห้าหลาคุณผู้ชม ไม่เข้าครับมันไปติดดอนนารุมม่าอีกแล้วครั้งที่สองเช่นกันครับ ทุ่มมาแล้วเปเชสกัดบอลออกมานอกเขต มาร์ตินโอเดกาดยิงสวนเข้าไปบอลพุ่งหน้าเข้าอย่างยิ่งแต่ว่าดอนนารุมม่าปัดโอ้โห ออกหลังเฉยเลยครับ ลูกเตะมุมของอาร์เซนอลจะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะ แล้วถ้าเตะลึกไปเสาสองเนี่ยดอนนารุม่าเขาเขาลอยออกไปทุบไปปัดทิ้งได้ก็คืออ่านจังหวะได้ค่อนข้างดีก็สรุปว่าดอนนารุม่ายังมีอิทธิพลนะครับในการที่ทำให้เปเชนั้นไม่เสียประตู พอไม่เสียประตูเนี่ย เปเชก็เริ่มที่จะบีบให้อาร์เซนอลเริ่มส่งบอลเสียบ้างหาจังหวะสวนกลับบ้างเสียแดนบน อาร์เซนอลเสียบอลแดนบนโดนสวนกลับแล้วสวนกลับมาใช้คนแค่สองคนเต็มที่ครับ ไม่เกินสามครับเปเชเล่นแค่นี้จริงๆนะครับปาเสียข้างบนก็ไม่เป็นไรก็ข้างล่างเชฟเขายังได้อยู่กลางกับหลังก็ปล่อย เพราะนั้นโอกาสที่เปเชจะได้ประตู มันเหมือนกับมีง่ายกว่าอาร์เซนอลซึ่งเปิดเกมบุกซาก้ามาร์ติเนลลี่ เจอสองต่อหนึ่งตลอดนะครับจะได้เล่นบอลที่ค่อนข้างยาก ประเภทเดี่ยวๆหลุดๆเนี่ยยาก นั้นเหนียวแน่นมากวิทินยาชาวเนเวส ฟาเบียนลุยส์เนี่ยยืนกันค่อนข้างดีนะครับแล้วปีกสองข้างของอ่าเปเช่ไม่ว่าจะเป็นบากอล่ากับฝั่งควิชาคารัตเคเลียเนี่ยเขาจะมาซ้อนกับแบ็คเลย สอง สอง ไม่ให้มาร์ติเนลลี่กับซาก้าไปง่ายๆเพราะฉะนั้นบอลมันจะค่อนข้างจะ เจาะยากพอเจาะยากเนี่ยเสียบอลมีซาลิบายังส่งบอลเสียเลย นะครับพอส่งบอลเสียโดนสวนกลับ สุดท้ายเนี่ยจังหวะที่มัน ได้ประตูเนี่ยมันมาจากความผิดพลาด เล็กๆน้อยๆผู้ชมมันเป็นความผิดพลาด basic การออกบอลของอาร์เซนอลให้กับเดคลไลซ์ เสียสมาธิจับบอลยาวแล้วเลยต้องไปตัดฟาวล์ เสียฟรีคิกโดนใบเหลืองอีกและจากลูกฟรีคิกนะครับอาร์เซนอลเขาป้องกันแบบลาย ลายนี้เลยครับหนึ่งต่อ หน้ากระดานเรียงหนึ่งนะครับ ถอนลงมา ปาเตมง สกัดมงเขาเรียกว่าเคลียร์ไม่ขาดมงไปหน้าเขตโทษเหมือนไปตั้งให้ฟาเบียนลุยส์จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วซัดซวบเข้าไปฉลับมาร์ตินโอเดกาดเล็กน้อยแต่บอลมันพุ่งเข้าไปเลย หนึ่งศูนย์ โดนอยู่ๆก็โดนเพราะความผิดพลาดจัง อะไรแบบนี้ จากนั้นเกมในครึ่งแรกมันก็นาทีที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม เกมก็เปเชก็เล่นสบายแล้วมันสกอร์รวม สองศูนย์ ก็เล่นติดชึ่งอาร์เซนอลก็ต้องบุก เชฟการยืนเกมรับของทีมหลุยส์ เอนริเก้ค่อนข้างแน่นทั้งกลางและหลังเจาะยาก ปีกสองข้างอาร์เซนอลแม้ว่าจะพยายามเน้นตรงนั้นแม้พยายามจะเน้นลูกครอสอะไรต่างๆแต่ก็ เจาะไม่ได้จริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะครับจนหมดครึ่งแรก พอครึ่งหลังเนี่ยมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องจุดโทษของอลุยส์ เกลลี่ คือพอมันเป็นอย่างเงี้ย มันคืออะไรอ่ะมันไปกางแขนไง บอลผิดธรรมชาติ นะบอลมันพุ่งไปแล้วก็ไปกางแขน ก็ ผู้ตัดสินไม่เห็นหรอกแต่ว่า วี อาร์ ท้วงมาพอไปดูก็เรียบร้อยผู้ตัดสินชาวเยอรมันนี เป็นจุดโทษแต่ วิตินยาที่ปีนี้ยิงจุดโทษใน ให้กับทีมเนี่ยสามครั้งเข้าหมดเนี่ย แกไปดึงจังหวะรอให้ดาวิดลายาพุ่ง มันก็เลยให้จังหวะ ขยับเข้าไปแปรบอลเนี่ยน้ำหนักมันไม่ได้แล้วลายาเขาไม่พุ่งก่อนไงเขารอดูว่า ทางด้านวิตินยาจะยิงไปทางไหนแล้วก็ยิงไปทางที่เขาพุ่งได้ทันเพราะมันเบาไงมันแปรเบาก็พุ่งปัดก็รอดไป แต่รอดจากตรงนั้นไปตัวเองอาร์เซนอลก็มาเสียประตูจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอีก หน้าเขตโทษ โทมัสปาเตเข้าบอลหลวม บอลเนี่ยตัวเองได้เปรียบอยู่ เพื่อนตัดบอลได้แล้วส่งมาย้อนมาเอาเข้าบอลหลวมโดนดัก กลายเป็น ฮาคิมี่ครับจับบอลได้หนึ่งจังหวะแล้วซัดเข้าไปเลยโอ้โหสองศูนย์คุณผู้ชม แทบจะต้องบอกว่า จบเลยนะซาก้านี่มีโอกาสปั่นด้วยนะแต่ดอนนารุมม่านี่ก็ปัดปลายนิ้วมือนี่ก็เซฟเหมือนเซฟอีกแล้ว แล้วก็ จังหวะไหนไม่เซฟบอลหลุดเข้ามา ซาก้าได้โอกาสแปรโล่งๆข้ามคานครับนกตายไปหลายตัว ไม่เด็ดขาดครับเพราะนั้นเกมนี้อาร์เซนอลแพ้หนึ่งลูกประสบการณ์ความเคี่ยวในการเล่นเกมของนักเตะ เปเชเล่นได้ตามแผนมีมากกว่าอาร์เซนอลชอบเสียบอลนะครับเล่นๆไปแล้วไม่ละเอียดอะความละเอียดมันน้อยกว่า ความไม่เด็ดขาดในการยิงก็ไปเท่ากับ การเซฟของดอนนารุม่าอันนี้สุดยอดมากก็ต้องยอมรับนะครับเซฟลูกยากๆอย่างนั้นเลยมันก็เป็นแรงบวกที่ทำให้อาร์เซนอล เจาะเปเชได้ยากลำบากแล้วก็แน่นอนประสบการณ์ในการเล่นของนักเตะโดยภาพรวมนะครับเราก็จะเห็นว่าก็จะมีความผิดพลาด เกิดขึ้นพอมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในบอลระดับยุโรปเนี่ยรอบรองด้วยคุณโดนลงโทษได้ง่ายกว่ารอบปกตินะครับแม้ว่าอย่างรอบปกติดาวิดลายาจะเซฟ จุดโทษนัดเจออาตาลันตาในนัดที่หนึ่งนัดนี้ก็เซฟแต่ว่า มันก็ช่วยได้แค่นี้จริงๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเนี่ยไปเปิดโอกาสให้เปเชง่ายเกินไปนะครับจากความไม่ละเอียดในการเล่นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นพื้นฐานเท่านั้นเองนะครับบอลระดับนี้พลาดไม่ได้นะพลาดแล้วโดนลงโทษทันทีก็นี่เป็นสิ่งที่อาร์เซนอลก็ต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับมิเกล อาร์เตต้าและลูกทีม ก็คว้าน้ำเหลวไปอีกหนึ่งครั้งนะครับในฤดูกาลนี้ส่วน เปเชก็จะชิงกับอินเตอร์หลุยส์ เอนริเก้กับอินซากินะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ดูว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน ปิดท้ายด้วยเรื่องของบินเบากับแมนยูสามนักเตะมิลิโกวิลเลียมส์อินยากิวิลเลียมส์ ออยานซานเซ่ สามตัวรุกมาได้บินมาที่แมนเชสเตอร์ด้วยนะครับก็คงไม่น่าจะเป็นงานยากสำหรับแมนยูนะในยูโรปาลีกกับการลุ้นแชมป์นะครับเข้าชิงแล้วก็ลุ้นแชมป์อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเป็นสเปอร์นะครับ แล้วผมก็จะ คลิปนี้ช่วงช่วงค่ำไม่ใช่ช่วงค่ำแต่ช่วงเช้ามืดของวันศุกร์ ตีสองนะครับเดินทางไป อังกฤษนะครับผมจะไปดูลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลต้องขอขอบคุณสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ครับที่มอบตั๋วให้ชมสี่ใบนะครับก็จะไปชมลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลพอดีเลยนะก็ช่วงเช้าวัน เช้าวันศุกร์คลิปก็จะ อาจจะไม่ได้มีเรื่องแมนยูกับสเปอร์นะเพราะระหว่างนั้นผมอาจจะอยู่บนเครื่องแต่อาจจะได้ดูแหละ แต่คงไม่ได้ทำคลิปแหละคงจะได้ดูจากสายการบินกาตาร์เขามีให้ชมอยู่นะเออเดี๋ยวถึงอังกฤษก็ค่อยว่ากันนะครับ ผมจะไปสำรวจเส้นทางพาเหรดของลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ไปสำรวจเพราะว่าก็รู้เส้นทางอยู่แล้วว่ามัน จะเริ่มต้นจากตรงไหนแล้วจุดที่มันเส้นชัยในการพาเหรดจุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหนก็นำมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับกับบรรยากาศของ เมืองลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ